ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสารดี by tc Podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องต้องบอกว่าน่าจะทำให้หลายคนหูผึ่งกันเลยนะครับ คือเรื่องการใช้ Canva นี่แหละครับ บวกกับ AI
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ทำกราฟิกสวยๆ แล้วจบนะ แต่คือเอาไปสร้างรายได้ แบบที่เขาว่าเหมือนหาเงินในอากาศได้เลย
ใช่ค่ะ ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
เหมาะมากเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงาน นักเรียน หรือใครก็ได้ที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ท้าทายท้าทายหน่อย ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่พูดถึงหัวข้อ Canva plus AI สร้างสรรค์และขายงานกราฟิกนี่แหละครับ แล้วที่น่าสนใจคือเขาเคลมแรงว่าแบบ คนไม่มีพื้นฐานดีไซน์เลย ก็เริ่มได้
อืม
ภารกิจเราวันนี้ก็เลยจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันทำได้จริงแค่ไหน มีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันเหมือนเปิดประตูบานใหม่ให้คนเยอะมากเลย แต่ก็อย่างว่านะคะ โอกาสที่มันเปิดกว้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีเนี่ย บางทีมันก็มีความท้าทายซ่อนอยู่ หรือมีรายละเอียดที่เราต้องมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงเหมือนกัน
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงที่บอกว่า คนไม่มีพื้นฐานก็ทำได้เนี่ย ฟังดูดีมากเลย แต่พอเรามาดูข้อมูลจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาแนะนำแนวทางแบบไหนบ้างครับ ที่ทำให้มันเป็นไปได้จริง ไม่ใช่แค่แบบคำโฆษณาเฉยๆฮะ
ค่ะ อย่างเรื่องการขายเทมเพลตนี่มันทำยังไงให้มัน work จริง ๆ คะ
อ๋อค่ะ จากข้อมูลที่ดูมานะคะ คือกุญแจสำคัญมันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างเทมเพลตอะไรก็ได้แบบทั่วๆไป แต่เป็นการเจาะจงไปที่ความต้องการเฉพาะกลุ่มมากกว่า
เฉพาะกลุ่ม
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเทมเพลตสำหรับโซเชียลมีเดียที่เน้นพวกวิดีโอสั้นๆนะคะ Reels หรือ TikTok อะไรแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ Canva เองก็มีเครื่องมือ AI ที่ช่วยสร้างวิดีโอพวกนี้ได้เร็วขึ้นด้วยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรืออาจจะเป็นเทมเพลตสำหรับกลุ่มอาชีพเฉพาะทางไปเลย เช่นพวกโค้ชออนไลน์ นักบำบัด หรือแม้แต่ร้านอาหารเล็กๆ คือเป็นกลุ่มที่มีความต้องการแน่ๆ แต่คู่แข่งอาจจะยังไม่เยอะเท่าตลาดใหญ่ๆครับ
อืม เข้าใจแล้ว แล้วแพลตฟอร์มอย่าง Etsy เนี่ย ก็จะช่วยให้ลูกค้าที่มองหางานเฉพาะทางแบบนี้ ค้นเจอเราได้ง่ายขึ้น หรือบางแหล่งข้อมูลก็แนะนำ Gumroad นะคะสำหรับคนที่อยากขายตรง อันนี้อาจจะได้กำไรต่อชิ้นสูงกว่า ถ้าเราแบบสร้างฐานลูกค้าเองได้สำเร็จ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่สร้างอะไรก็ได้ส่งๆไป แต่ต้องหา niche หรือช่องว่างในตลาดให้เจอ แล้วไอ้เจ้า AI เนี่ย นอกจากช่วยสร้างแล้วมันช่วยเรื่องอื่นได้อีกไหมครับ อย่างที่ผมเห็นผ่านๆในข้อมูลว่ามีคนใช้ Magic Write ของ Canva ช่วยเขียนคำอธิบายสินค้าบน Etsy ให้น่าสนใจขึ้นแบบนี้เหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ AI เป็นเหมือนผู้ช่วยเลยทั้งตอนสร้างแล้วก็ตอนขายนั่นแหละค่ะ ช่วยได้เยอะเลยในการทำให้งานเรามันดูน่าสนใจมากขึ้น ดึงดูดลูกค้าได้ดีขึ้น แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึงก็คือการรับจ้างออกแบบค่ะ
รับจ้างออกแบบ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เน้นไปที่งานเฉพาะทางอีกเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่งานใหญ่อย่างออกแบบโลโก้บริษัทอะไรแบบนั้น แต่มันจะเป็นงานที่อาจจะทำซ้ำๆหรือมีความต้องการเรื่อยๆ เช่น การออกแบบเมนูอาหาร
อ๋อ สำหรับร้านที่เปลี่ยนโปรโมชั่นบ่อย
ใช่ใช่ค่ะ หรือออกแบบกราฟิกสำหรับไลฟ์สด อย่างพวกป้ายข้อความ ป้ายราคาที่ขึ้นหน้าจอตอนไลฟ์ขายของ
ๆ ครับครับนึกภาพออกเลย
ซึ่ง Canva ก็มีฟีเจอร์อย่าง Magic Design ที่ช่วยได้เยอะ แค่เราใส่รูปหรือบอกสไตล์ที่อยากได้ มันก็ช่วยร่าง Layout เริ่มต้นมาให้เร็วมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ นะครับว่า มันไม่ใช่แค่คลิกๆ แล้วก็ได้เงินเลย แต่มันมีกลยุทธ์อยู่เบื้องหลังเหมือนกัน แต่ทีนี้ในข้อมูลบางส่วนก็มีพูดถึงข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่ว่าตลาดมันเริ่มแน่น คนทำเยอะขึ้น แล้วงานที่ออกมาจาก AI เพียวๆ เนี่ย มันจะดูซ้ำๆกันไปหมดหรือเปล่า อันนี้พอจะมีวิธีแก้เกม หรือทำให้เราโดดเด่นขึ้นมายังไงบ้างครับ เท่าที่ดูจากข้อมูลมา
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่ข้อมูลก็หยิบยกขึ้นมาเหมือนกันคำแนะนำหลักๆที่เห็นนะคะ คือไม่ใช่แค่ใช้ AI แต่ต้องใช้มันอย่างฉลาด
ใช้ให้ฉลาด
ใช่ค่ะ คือใช้เป็นเครื่องมือช่วยทุ่นแรง ไม่ใช่ให้มันทำงานแทนเราทั้งหมด 100%ความสำเร็จจริง ๆ มักจะมาจากการผสมผสานกันมากกว่าค่ะ คือใช้ประสิทธิภาพของ AI เช่น ให้มันช่วยร่างไอเดียแรก ๆ หรือช่วยปรับขนาดงานให้พอดีกับหลาย ๆ แพลตฟอร์มเร็ว ๆ แล้วเราค่อยใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไป
ความเป็นมนุษย์
ค่ะ คือการเลือก การปรับแก้ การใส่สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา หรือการทำความเข้าใจความต้องการลึกๆของลูกค้า ซึ่งตรงนี้ AI อาจจะยังจับได้ไม่เท่าคน
อ๋อ เข้าใจละ
เหมือนกับว่าเทคโนโลยีมันมาช่วยลดกำแพงทำให้เริ่มต้นง่ายขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ความแตกต่างความสำเร็จ มันก็ยังต้องอาศัยทักษะความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความเข้าใจตลาดของคนทำอยู่ดี
ครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจยุคนี้เลยนะคะ พวก Gig Economy ที่เครื่องมือมันเข้าถึงง่ายขึ้นก็จริง แต่คุณภาพกับกลยุทธ์ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญมาก
โอเคครับ ชัดเจนเลย สรุปก็คือการใช้ Canva คู่กับ AI เพื่อสร้างรายได้เนี่ย หรือที่บอกว่าหาเงินในอากาศเนี่ย มันเป็นไปได้จริงแหละ แต่ว่าไม่ใช่ทางลัดแบบไม่ต้องใช้ความคิดอะไรเลย
อืม ใช่ค่ะ
ความสำเร็จมันต้องมาจากการหาตลาดเฉพาะกลุ่มที่ใช่ การใช้เครื่องมือ AI อย่างฉลาดจริง ๆ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ต่อยอดไอเดีย และที่สำคัญมากๆก็คือ การใส่เอกลักษณ์ ใส่ความเข้าใจในงานที่เราทำลงไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเพิ่มขีดความสามารถ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนหลากหลายกลุ่มมากขึ้นจริง ๆ ทีนี้ถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นให้ลองกลับไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ
ครับ
คือในเมื่อ AI กับเครื่องมือดิจิทัลต่าง ๆ เนี่ยมันช่วยทลายกำแพงเรื่องกราฟิกดีไซน์ได้ขนาดนี้แล้ว ลองมองย้อนกลับมาที่ตัวเองกันดูไหมคะว่า เอ๊ะเรามีทักษะ มีความรู้หรือมีความสามารถด้านอื่น ๆ อะไรอีกที่เรามีอยู่แล้ว และมันอาจจะยังไม่ได้ถูกเอามาเชื่อมต่อกับเครื่องมือดิจิทัลหรือแพลตฟอร์มใหม่ ๆ พวกนี้เลย เพื่อสร้างโอกาสในการหาเงินในอากาศในรูปแบบอื่น ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงก็ได้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียใหม่ ๆ ที่น่าสนใจก็ได้นะคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่จุดประกายความคิดได้ดีมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็หวังว่าจะให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนได้นะครับ แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวดี ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้กันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ